สวัสดีครับผมอ่า Saksana Tv วันนี้ จะมาตีกิลวอลครับ อ่ากิลวอลวันนี้อ่าเจอใครวะ กิลวอลนี่ไม่ใช่อะไรมากทำเป็น season แต่แต่ละ season นะครับ อีลามอีลามอส อ่ามาส่องตัวผู้เล่นกันเลย วันนี้ มีใครบ้างที่สิบ จ้า เอ๊ะ สนใจสนใจ นี่ละกัน หวด เอาละฮะ เจออะไร แต่โอเปิดก่อนสองครั้งต่อไปใช้ skill ลิงเป่าครับ ไม่โดนพิษอ่ะ โอ้อะไรอ่ะขี้โกง <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยใบทั้งทีมะเนี่ย ขอ skill ล่าง skill ล่าง skill ล่าง เยี่ยม ขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย ที่หายแล้วตาย บ้าได้สองเหรียญนี่อ่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงยังฟะ เออใบแดงกันเดเออ เจอกูบ้างละนี่เนี่ยเดสสัตว์ เดสเดเอ้ย แล้วที่สิบล่วงไป ได้มาสองเหรียญ เอ่ออะไรนะที่แปดดีไหม โอ้ มีแต่คนเตียงแรง อืม อันตรายเกินไป
Not everyone can tame a dragon.
อืมใส่อะไรวะ ใส่หน้าใส่หน้า
Starts from one's mind. Enlightenment starts from one's mind.
คี คีคีไม่กินอ่อนใช่ไหม เยี่ยม เอานะคนนี้แหละหนึ่งสองไปหัวเลยเอส
Beneath the moonlight. Farewell. Wings of darkness.
ยกลมมาแล้วยกลมมาแล้ว <coughs> เอ็งเทิร์นได้ไหม
Beneath the moonlight.
อืมนั่นก็ได้โอ้โห เฮ้ย แบบนั้นนั่นดียกโล่จริงๆเหรอ เอาจริงสิ นั่นแหละนั่นแหละ
Life or death, you decide.
ชนะไปอย่างสวยงามว้าว นี่พี่เป็นอะไรเหรอจ๊ะ นี่คนในกิลตีไหนกันแล้ว โอ้ โอ้พี่ปอตีเราได้ตีแค่นี้เหรอเนี่ยเอ้ย พี่ปอตีแพ้ แล้วนี่ ว้าว <coughs> ไอ้โซซิสว่ะ โอ้ยพี่ปอตีสองแพ้อะ <coughs> ไปไอ <coughs> ไอ มามามา ลำ อืม เอานะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ แค่นี้นะครับ Goodbye see you again.